สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำขั้นตอนการใช้งานระบบจัดการข้อมูลการทดสอบความชำนาญออนไลน์ในขั้นตอนการส่งผลการตรวจวิเคราะห์ ขั้นตอนแรกค้นหา ดับเบิลยู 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 ดอท วี เมดแล็บ ดอท คอม เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์ คลิกเลือกส่งผลการตรวจวิเคราะห์ เมื่อท่านเข้าสู่หน้าล็อกอินกรอก Username และ Password ที่ระบุอยู่ในแบบบันทึกผลที่จัดส่งไปพร้อมกับวัสดุทดสอบความชำนาญ จากนั้นคลิกที่ปุ่มเข้าสู่ระบบ และเมื่อเข้าสู่หน้าแรกจะแสดงข้อมูลทั่วไปของผู้รับบริการ แถบข้อมูลผู้รับบริการ แถบสถานการณ์ส่งผลและวันปิดรับผล แถบดาวน์โหลดคู่มือและเอกสารแนบ แถบดาวน์โหลดรายงานผลของแต่ละโปรแกรม จากนั้นคลิกที่โปรแกรมทดสอบความชำนาญที่ต้องการจะส่งผล ในขั้นตอนที่ หนึ่ง กรอกข้อมูลแจ้งรับวัสดุทดสอบความชำนาญ ในขั้นตอนที่ สอง กรอกข้อมูลการส่งผลการตรวจวิเคราะห์ในขั้นตอนที่ สาม กรอกข้อมูลผู้ทำการตรวจวิเคราะห์ จากนั้นเมื่อท่านกรอกข้อมูลครบเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่ปุ่มดำเนินการต่อ จะเข้าสู่หน้าการตรวจสอบ และแสดงการลงข้อมูลทั้งหมด หากมีข้อมูลผิดพลาด ให้กดที่ปุ่มแก้ไขเพื่อแก้ไขข้อมูล เมื่อแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มดำเนินการต่อจากนั้นตรวจเช็คข้อมูลอีกครั้งแล้วกดที่ปุ่มส่งผล เมื่อกดส่งผลแล้วระบบจะขึ้นหน้าแจ้งเตือน ยืนยันการส่งผล การส่งผลการตรวจวิเคราะห์เสร็จสมบูรณ์ กรุณาคลิกปุ่มดาวน์โหลดเอกสาร เพื่อดาวน์โหลดไฟล์แบบบันทึกผลเก็บไว้เป็นหลักฐาน จากนั้นคลิกปุ่มเรียบร้อยเสร็จขั้นตอนการส่งผล จากนั้นคลิกที่ปุ่มหน้าแรกสังเกตแถบแสดงสถานะการส่งผล จะขึ้นว่าสถานะส่งผลแล้ว ขอบคุณครับ บริษัท WE Med Lab Center จำกัด